2 ราศีดวงการเงินเริ่มดีขึ้นแล้ว รายรับเข้ามาเยอะจนพอใจ คือราศีไหนไปเช็คดวงการเงินกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีกันการเงินกลับมาน่าพอใจอีกครั้ง รายจ่ายเยอะแต่พอคุมไหว รายรับเข้ามาทัน ราศีตุลการเงินรายรับเริ่มกลับเข้ามาให้น่าพอใจอีกครั้ง ส่วนรายจ่ายยังพอคุมได้บ้างแล้ว กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นอย่างไร เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 080-997-9665 080-997-9665